ไดอะบีเดิมผิวแห้งแตกเป็นขุยรักษาได้ด้วยไดอะบีเดิมตัวยายูเรีย Star Air Air Solar Hybrid ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่วันนี้เราพบกันจันทร์ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรงวัฒน์ค่ะ เริ่มต้นเช้านี้นะคะ ขอพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เศร้าที่นนทบุรีก่อนเลย คือบ้านหลังนี้ไฟไหม้ค่ะ แล้วเจ้าของบ้านพยายามจะหนีตายออกมาจากชั้นสอง แต่ปรากฏว่าออกไม่ได้ เพราะว่าบ้านเนี่ยติดลูกกรงเด็กเหล็กดัดเอาไว้เพื่อป้องกันขโมยแน่นหนาเลยนะคะ ก็เลยสุดท้ายทำให้เขาเสียชีวิตค่ะให้คุณผู้ชมไปดูสภาพตอนที่เขาเสียชีวิตนะคะ ก็คือร่างเนี่ยไปพาดอยู่กับขอบหน้าต่าง ออกมาได้แค่ครึ่งตัวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าบริเวณท้องเนี่ยไปติดลูกกรงเหล็กดัดที่ติดตั้งเอาไว้อย่างแน่นหนา พอดูแล้วก็เหมือนกับว่าคือตอนเขาเอื้อมตัวออกมาจากด้านในนะคะ เพื่อที่จะมาบนขอบหน้าต่าง นั่นก็คือลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วค่ะ จริงๆนาทีนั้นเนี่ยชาวบ้านพยายามจะช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สามารถนำเขาออกจากบ้านที่ไฟกำลังโหมไหม้ได้นะคะทั้งความร้อนทั้งควัน สุดท้ายก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตในสภาพที่น่าสลดใจจริงๆค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายๆของเมื่อวานนี้ที่บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ด้านของพี่เขยผู้ตาย คุณเอกชัยมินทสูตรบอกว่าผู้ตายเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรอยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ปกติบ้านหลังนี้วันธรรมดาจะไม่มีใครอยู่ แต่ว่าตัวผู้ตายเนี่ยจะกลับมาทุกวันหยุดสุดสัปดาห์มาหารายได้พิเศษขับไรเดอร์ส่งอาหาร เขาบอกว่าน้องเขยของเขาเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ ส่วนสาเหตุที่เสียชีวิตก็ค่อนข้างชัดว่าเกิดจากเหล็กดัด คือถ้ามองในแง่ดีมันก็ช่วยป้องกันขโมย แต่เวลาเกิดเหตุแบบนี้มันกลายเป็นอันตรายทันที เพราะว่ามันเปิดออกจากด้านในไม่ได้อะค่ะ เปิดจากด้านนอกก็ไม่ได้เหมือนกัน ขณะที่ด้านของภรรยาผู้ตายหลังจากทราบว่าสามีเสียชีวิต เธอร้องไห้โฮเลยนะคะ จนญาติต้องช่วยกันปลอบ เป็นภาพที่บีบหัวใจมากๆ เธอบอกกับนักข่าวว่าคือก่อนหน้านี้ฝันไม่ค่อยดี ฝันว่าตัวเองโดนฆ่า แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งมาเกิดเหตุกับสามี เสียใจจนพูดไม่ออก ตัวสามีเนี่ยเป็นคนขยัน ใช้เวลาว่างจากงานราชการก็ไปเป็นไรเดอร์หารายได้พิเศษ ก่อนเกิดเหตุเขากำลังเตรียมตัวจะกลับไปทำงานที่ชัยนาทอยู่แล้ว แต่ก็มาเสียชีวิตซะก่อนจริงๆ แล้วนอกจากเจ้าของบ้านจะเสียชีวิตนะคะ ยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งคน เป็นตำรวจสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง ก็คือดาบตำรวจอุรสสมบูรณ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่พยายามจะเข้าไปช่วยค่ะ ก็เลยสำลักควันแล้วก็เจ็บที่แขนจากการพยายามงัดเหล็กดัดหน้าต่างเข้าไปนะคะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพิมลราชไปแล้ว ส่วนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลพิมลราชเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าหลังรับแจ้งเหตุไฟไหม้ก็รีบระดมรถดับเพลิงและพัดลมระบายควันสองตัวมายังบ้านที่เกิดเหตุเพราะว่าทราบว่ามีคนติดอยู่ในบ้านแต่พอมาถึงตอนนั้นไฟเนี่ยลุกไหม้จากชั้นล่างแล้วลามขึ้นไปชั้นบนอย่างรวดเร็วและผู้ตายก็หนีขึ้นไปบนชั้นสองพยายามจะออกมาทางหน้าต่างแต่ปรากฏว่ามีเหล็กดัดขวางอยู่ประกอบกับว่าตัวผู้ตายเป็นคนตัวใหญ่ค่ะก็เลยออกมาได้แค่ช่วงลำตัวตรงช่วงสะโพกเนี่ยติดเหล็กดัดไม่สามารถออกมาได้วินาทีนั้นมีตำรวจสอบสวนกลางพยายามทุบกระจกเพื่อเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าควันเยอะและเปลวไฟก็ร้อนมากสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าที่เจ้าของบ้านเสียชีวิตนะคะ สำหรับสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นเพราะไฟฟ้าลัดวงจรตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นไฟที่บูชาศาลเจ้าหรือว่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรจากเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอ power bank เสียบอยู่กับปลั๊กไฟแล้วก็มีรอยไหม้ด้วยก็เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะแต่โอ้โหก็กลายเป็นเหตุสลดเลยนะคะที่เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีเหล็กดัดที่กันขโมยคุณผู้ชมคะอาจจะเป็นกับดักตัวเองได้คือถ้าคิดจะติดลูกกรงเหล็กดัดเนี่ยอาจจะทำเป็นแบบที่มันสามารถเปิดจากด้านในได้จะดีกว่านะคะหรือไม่ก็อาจจะหาวิธีอื่นในการป้องกันทรัพย์สินไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตัวเองก็จะได้ปลอดภัยด้วยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับเหตุไฟไหม้ค่ะว่าเหตุการณ์นี้นะคะเป็นผู้สูงวัยนะคะที่อยู่ในบ้านคนเดียวค่ะเกิดล้มอยู่ในบ้านและประตูเนี่ยล็อกสามชั้นโอ้โหกว่าจะงัดเข้าไปได้เนี่ยต้องรอคอยความช่วยเหลืออยู่นานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองชัยนาทรับแจ้งว่ามีผู้สูงอายุล้มอยู่ในบ้านใกล้กับศาลหลักเมืองชัยนาทต้องการความช่วยเหลือค่ะก็เลยมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูจังหวัดชัยนาทพอไปถึงก็พบว่าเป็นบ้านสองชั้นที่มีประตูเหล็กบานพับล็อกด้วยแม่กุญแจด้านหน้าพอเข้าไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามคุยกับคนเจ็บภายในบ้านก่อนเพื่อให้เขารู้ว่ากำลังมีคนมาช่วยค่ะเบื้องต้นทราบว่าคนเจ็บก็คือคุณป้าสาวนีอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นอดีตพยาบาลเกษียณยังสามารถพูดโต้โต้ตอบได้นะคะแต่ก็ตามมาด้วยเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งหาทางช่วยซึ่งทีแรกเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ตัดทางมาด้วยกะว่าจะงัดเข้าไปค่ะแต่อีกใจก็กลัวว่าทรัพย์สินทางบ้านเขาจะเสียหายก็เลยเปลี่ยนแผนไปตามญาติของคุณป้าเนี่ยมาช่วยไขกุญแจบ้านแทน ทีนี้พอไขกุญแจประตูเข้าไปได้ปรากฏว่าเจอกลอนล็อกซ้อนชั้นหนึ่งแล้วแม่กุญแจอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้กว่าจะเข้าไปได้นี่ไม่ใช่งานง่ายเลยนะคะเจ้าหน้าที่ต้องใช้มือสอดผ่านช่องแคบๆเข้าไปเพื่อปลดล็อกซึ่งก็ทำอยู่พักใหญ่กว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้ แต่พอได้แล้วก็ยังไปเจออุปสรรคอีกเพราะว่าประตูกระจกชั้นในสุดเนี่ยก็ถูกล็อกอีกขั้นหนึ่งซึ่งตรงนี้ใช้เวลาอีกกว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะผ่านเข้าไปได้นะคะแค่ฟังดูก็เหนื่อยแล้วค่ะแต่กว่าจะผ่านแต่ละด่านเข้าไปได้รวมๆแล้วเนี่ยก็หลายชั่วโมงอยู่ อย่างที่เห็นนะคะคุณป้าเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นมีอาการเจ็บหลังแกบอกว่าแกล้มแล้วก็พยายามจะถัดถัดตัวมาเปิดประตูแต่ก็ไม่สามารถทำได้ก็เลยพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็นั่งรอคอยความช่วยเหลืออยู่ที่พื้นนั่นแหละ แต่ถึงแกจะเจ็บขนาดนี้คุณป้าปฏิเสธนะคะไม่อยากไปโรงพยาบาลญาติก็เลยช่วยกันนำตัวไปพักฟื้นบนเตียงแทนค่ะญาติบอกว่าป้าสาวนีเนี่ยแกป่วยด้วยโรคชราทำให้เคลื่อนไหวร่างกายลำบากปกติจะมีคนคอยดูแลตลอดแต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่พอแกล้มเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยแจ้งตำรวจค่ะแต่ว่าญาติบอกว่าไม่เอาแล้วนะหลังจากนี้ก็จะต้องวางแผนดูแลแกให้ใกล้ชิดกว่านี้แล้วก็จะไม่ปล่อยให้แกอยู่คนเดียวแล้วค่ะจริงๆแบบนั้นก็น่าจะดีที่สุดเพราะว่าแกก็เจ็ดสิบเก้าแล้วนะคะเดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวกมีคนอยู่ด้วยก็เกิดอะไรขึ้นน่าจะช่วยเหลือกันได้ทันค่ะ สลับมาดูเหตุความวุ่นวายในตลาดสดที่นครศรีธรรมราชกันบ้างที่วุ่นไม่ใช่เพราะอะไรค่ะคุณผู้ชมวุ่นเพราะว่าผู้ป่วยจิตเวชคนนี้หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วไปคลุ้มคลั่งอาละวาดโวยวายถือมีดทำลายข้าวของในตลาดคิดดูแล้วกันค่ะว่าคนในตลาดเขาจะกลัวขนาดไหน นี่ค่ะ ยืนโวยวายอาละวาดอยู่ในตลาดสดเทศบาลตำบลหัวไทร นี่ยังดีนะคะช่วงนี้แกยังใส่ผ้าขนหนูอยู่แต่ดูในมือถือมีดแกว่งไปแกว่งมาค่ะแล้วก็ไปทุบทำลายแผงขายข้าวของของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดจนเละเลย แน่นอนนะคะบรรดาคนในตลาดเขาก็กลัวอยู่กันไม่ได้แล้วต้องหนีกันออกมาชุลมุนแล้วก็แจ้งตำรวจซึ่งตำรวจสภ.หัวไทรเนี่ยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยใต้เต็กตึงหัวไทรก็มาไวนะคะทันทีที่มาถึงก็พบความวุ่นวายทั้งตลาด นอกจากชายคนนี้อายุน่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีจะถือมีดหรือแผงขายของแล้วก็ทุบทำลายโยนข้าวของลงพื้นจนเกลื่อน เขาก็ยังถือมีดข่มขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้ด้วยค่ะส่งเสียงเอะอะโวยวายตลอดและพูดจาไม่รู้เรื่องทีแรกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือสวมเสื้อยืดนุ่งผ้าขนหนูแต่สักพักเขาถอดหมดเลยนะคะเปลือยกายล่อนจ้อนถือมีดเดินวนไปวนมาแถมยังทำท่าทางมวยอีกต่างหากคือตีเข่าฟันศอกโชว์ค่ะตำรวจต้องพยายามเกลี้ยกล่อมให้วางมีดแล้วก็มอบตัวอยู่นานเกือบชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจเอาไม้งามเข้ารุมจับนะคะ เนี่ยแล้วด้วยความที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ไม้งามเนี่ยมีจำนวนเยอะค่ะสุดท้ายไม่รอดถูกจับได้อย่างละม่อมแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถส่งกลับโรงพยาบาลหัวไทรที่บอกว่าส่งกลับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาหนีออกมาจากที่นี่แหละค่ะออกมาจากโรงพยาบาลเนื่องจากว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชพอหนีออกมาได้ก็พุ่งตรงมาที่ตลาดสดเลย คุณผู้ชมหนึ่งในแม่ค้าที่อยู่ที่ตลาดนะคะคุณพัชราพรพลสิทธิ์อายุ สี่สิบห้า ปีเล่าเหตุการณ์ระทึกบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในตลาดแล้วเดินไปเปิดผ้าคลุมแผงขายแต่ว่าเขาอ้างว่าแผงที่ไปเปิดผ้าคลุมเนี่ยเป็นของญาติเขานะคะซึ่งแม่ค้าก็เข้าไปเตือนบอกว่าเอ้ยอย่าเปิดเดี๋ยวข้าวของมันจะเสียหายโอ้โหทีนี้แหละเป็นเรื่องเลยเตือนปุ๊บโมโหร้ายขึ้นมาทันทีโกรธมากเลยค่ะเดินถือมีดสองเล่มเอะอะโวยวายอาละวาดจะทำร้ายแม่ค้าพ่อค้าให้ได้จนแต่ละคนเนี่ยก็ต้องวิ่งหนีตายกันแถมสักพักก็อย่างที่เห็นยังแก้ผ้าโชว์อีกต่างหากแต่พอเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงไม่ work ก็ต้องเข้าตะครุบตัวด้วยไม้งามนะคะส่งกลับโรงพยาบาลเรียบร้อยก็โชคดีว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ ตามกันต่อกับเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตกที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะหลังจากเกิดเหตุผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งค่ะห้ามอากาศยานตำรวจทุกลำขึ้นบินจนกว่าจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะว่าจะต้องตรวจสอบอายุการใช้งานถ้าหากพบว่าอายุการใช้งานมากและไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ให้จำหน่ายได้เลยค่ะ โดยในส่วนของสาเหตุที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ามันยังเร็วเกินไปนะคะที่จะตอบได้แต่ก็ได้สั่งการให้เร่งตรวจสอบแล้วซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเพราะว่าต้องตรวจสอบในทุกมิติอย่างรอบคอบทั้งเรื่องของการบริหารงานข้อขัดข้องทางเทคนิคเครื่องยนต์หรือว่าเหตุสุดวิสัยซึ่งท่านก็เชื่อว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดเหตุล่าสุดได้รับการตรวจสอบและซ่อมบำรุงเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเป็นการตรวจสอบตามวงรอบมาตรฐานอากาศยานตามปกติซึ่งก็ไม่พบความผิดปกติใดๆนะคะและที่ผ่านมาเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็ไม่เคยซ่อมบำรุงในกรณีพิเศษนอกจากซ่อมตามวงรอบเท่านั้นแต่ก็ยอมรับว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบล สองหนึ่งสอง ใช้ในราชการกองบินตำรวจมานานมากกว่า สี่สิบ ปีมีมากกว่า สิบ ลำค่ะซึ่งบางลำก็เข้าเกณฑ์เตรียมจะจำหน่ายแล้วแต่ว่าบางลำก็ยังอยู่ในวงรอบการซ่อมบำรุงส่วนที่ใช้จริงๆตอนนี้มีสามลำพอตกไปลำหนึ่งก็จะเหลือใช้งานแค่สองลำและพอไปดูในต่างประเทศก็พบว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นเดียวกันนี้ที่มีอายุการใช้งานเท่ากันก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะและกองบินตำรวจก็มีการดูแลซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอแต่ว่าทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยก็ได้มีคำสั่งให้อากาศยานกองบินตำรวจทุกลำยุติภารกิจการใช้งานชั่วคราวจนกว่าทุกลำ จะได้รับการตรวจสอบจนมั่นใจแล้วว่าปลอดภัยนอกจากนี้ก็ยังได้สั่งการให้กองบินตำรวจทบทวนและตรวจสอบอากาศยานทุกลำทั้งประสิทธิภาพเครื่องยนต์และอายุการใช้งานทั้งที่อายุยาวนานแล้วก็ไม่นานมากนะคะและถ้าหากพบว่าลำไหนใช้มานานมากแล้วอายุเยอะแล้วและไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ให้เตรียมจำหน่ายได้เลยค่ะ ปิดท้ายเบรกนี้ไปดูหัวขโมยกันหน่อยนะคะเข้าไปขโมยกุ้งสดที่ร้านขายกุ้งซึ่งเจ้าของร้านบอกเลยว่ายอมใจค่ะเพราะว่ามันเลือกเอาไปแต่ตัวใหญ่ๆเป้งๆนะคะรวมแล้วในเกือบสิบกิโลแต่ก็ยังดีที่มีวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายเอาไว้ได้ค่ะ ที่เห็นนี้เป็นภาพวงจรปิดของแผงขายกุ้งสดที่บ้านหนองตุตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะตีสองครึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ก็จะเห็นว่าหัวขโมยรายนี้ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหญิงหรือชายเดินเข้ามาบริเวณที่เป็นแผงขายกุ้งสดซึ่งทางร้านเขาจะทำเป็นกระบะใส่น้ำแล้วก็ปล่อยกุ้งตัวเป็นๆเอาไว้นะคะไอ้เจ้าหัวขโมยเดินเข้ามาก็ใช้สวิงที่อยู่ในร้านนั่นแหละค่ะเลือกช้อนกุ้งใส่ถุงพลาสติกอย่างใจเย็นแล้วก็ค่อยๆเดินออกจากร้านไปแบบชิลๆพร้อมกับขโมยสว่านไฟฟ้าสปอตไลท์แล้วก็หมวกของเจ้าของร้านไปด้วยอีกต่างหาก คุณสรายุทธเจ้าของร้านเล่าค่ะบอกว่าเขารับกุ้งสดมาจากแพที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาขายที่อุดรธานีทุกวันก็จะเปิดร้านตอนเก้าโมงแล้วก็ปิดตอนหนึ่งทุ่มทีนี้ขายไปขายมามีความรู้สึกว่ากุ้งมันเหลือไม่เท่าเดิมซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจคิดว่าเออกุ้งมันคงกินกันเองละมั้งทีนี้พอนานเข้าชักเอ๊ะค่ะเอ๊ะว่าทำไมมันหายบ่อยขึ้นและหายมากขึ้นก็เลยลองทิ้งสวิงเอาไว้เพราะว่าคิดว่าถ้าเป็นคนมาขโมยเนี่ยสวิงมันต้องเปลี่ยนที่วางแน่ๆปรากฏเมื่อวานนี้มาเปิดร้านเอ้ยมันเปลี่ยนที่จริงๆก็เลยเปิดกล้องดูก็ปรากฏว่ามีคนมาขโมยกุ้งจริงๆเจ้าของร้านบอกเลยนะคะว่าเจ็บใจมากเพราะว่ากุ้งที่มันเอาไปเนี่ยเอาไปแต่ตัวใหญ่ๆเป้งๆรวมแล้วน่าจะมากกว่าสิบกิโลกรัมมูลค่าความเสียหายกว่า ห้าพัน บาทพูดเลยว่าขาดทุนยับค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้มีการเอากล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานีแล้วนะคะแล้วก็เชื่อมือตำรวจอุดรว่าจะจับคนร้ายได้แน่ๆแล้วก็อยากจะฝากถึงคุณโจรด้วยค่ะสงสารคนทำมาหากินเถอะอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลยลงทุนค้าขายเขาก็หวังจะได้กำไรไม่มีใครเขาอยากจะขาดทุนหรอกนี่ก็น่าเห็นใจคนทำธุรกิจนะคะที่ต้องมาเจอแบบนี้อะยังไงเดี๋ยวรอตำรวจตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีค่ะ เดี๋ยวเราขอพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ตีห้าเก้านาทีพาดูความคืบหน้างานวิ่งทิปที่เขาใช้ชื่อว่างาน Run for Destination สองพันยี่สิบห้า ที่สุดท้ายล่มไม่เป็นท่าแล้วก็ทำเอานักวิ่งนับพันเนี่ยถูกเทนะคะล่าสุดตำรวจสอบปากคำสองสาวผู้จัดงานกว่า แปด ชั่วโมงซึ่งเขาก็อ้างว่า Organize เนี่ยเทงานกระทันหันค่ะ เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสน.ประเวศสอบปากคำสองผู้จัดงานซึ่งเป็นกรรมการบริษัทพร้อมกับทนายความนะคะซึ่งต่อมานักแสดงสาวและนางแบบพิต้าณพัทลุงที่ถูกว่าจ้างให้มาเป็นพิธีกรภายในงานก็เข้ามาที่สน.ประเวศมาเจรจาพูดคุยกับทางผู้จัดงานเช่นกันจนตำรวจเนี่ยสอบปากคำสองผู้จัดเสร็จเรียบร้อยทั้งคู่ก็ออกมายกมือไหว้ขอโทษต่อหน้าสื่อมวลชนค่ะ โดยทางนางสาวสุชานันท์อ้างว่าตนเองกับนางสาวมนฤดีเปิดบริษัทร่วมกันเพื่อรับงานอีเวนต์หลายอย่างก็ยอมรับว่างานวิ่งเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกแต่ก็ได้มีการขออนุญาตจากสำนักงานเขตรวมถึงสวนหลวงรเก้าไว้อย่างถูกต้องก็ยอมรับว่าขาดประสบการณ์ในการจัดงานก็คือตอนแรกเนี่ยจะจัดงานในช่วงปลายปีแต่ด้วยคนที่สมัครเข้ามาร่วมงานวิ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยคนจึงต้องมีการเลื่อนออกไปแล้วก็ชดเชยให้กับผู้สมัครในครั้งแรกหลังจากนั้นก็มีการวางแผนจัดงานก็คือเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ได้มีการวางแผนคุยงานกับบริษัท Organize รายหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการจัดงานแต่พอถึงวันที่ใกล้จะจัดงานจริงเพียงไม่กี่วันทางบริษัท Organize ที่รับงานไว้ก็ยกเลิกกระทันหันค่ะเลยทำให้ตนเองต้องเร่งหา Organize เพื่อมาทำงานต่อให้ได้ซึ่งก็แทบจะไม่มีบริษัทไหนรับงานเลยเนื่องจากว่าในหลายพื้นที่ก็มีการจัดงานวิ่งคิวงานบริษัท Organize ต่างๆเลยเต็มทั้งหมด ส่วนเรื่องของการเยียวยานะคะเธอบอกว่าตอนนี้ขอหารือกันก่อนว่าจะทำอย่างไรได้บ้างแต่ก็ต้องเป็นการทยอยชดเชยเยียวยาให้กับกลุ่มนักวิ่งเนื่องจากการจัดงานนั้นมันมีต้นทุนในการจัดยกตัวอย่างเช่นมีการมอบนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ซึ่งตอนแรกเนี่ยแพ็กเกจเนี่ยยังไม่มีแต่เมื่อมีการทักท้วงร้องขอเข้ามาจึงไปซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เพิ่มเข้ามาในแพ็กเกจซึ่งบางคนอาจจะมองว่ายังได้สิ่งของไม่ครบแต่ว่าฝั่งบริษัทเองก็ได้มีการแจ้งไปแล้วว่าสามารถมารับได้ตรงบริเวณหน้างานสุดท้ายแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นจนตอนนี้ก็ไม่เหลือแม้กระทั่งข้าวของแล้วก็นาฬิกาเพราะว่าถูกรื้อค้นเอาไปหมดแล้วค่ะแต่ว่าทั้งคู่ก็ยืนยันว่าจะเยียวยาแล้วทำให้ได้ดีที่สุดซึ่งตอนนี้ก็ยอมรับว่าความเชื่อมั่นที่มีต่อบริษัทหายไปแล้วแต่ก็จะยังคงดำเนินธุรกิจต่อแล้วก็ต้องแจ้งว่าบริษัทเป็นการหุ้นกันแค่สองคนไม่มีกลุ่มทุนจีนหรือว่านายทุนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ขณะที่ด้านของคุณพิต้านะคะเธอบอกว่าเธอรับจ้างให้มาเป็นพิธีกรในงานวิ่งแต่ว่าเธอไม่ทราบรายละเอียดอะไรอื่นๆส่วนสคริปต์ที่ต้องได้ก็เพิ่งได้คืนก่อนจัดงานแบบคร่าวๆไม่ใช่สคริปต์ตัวเต็มคุณพิต้ายังบอกด้วยว่าเธอมาตามเวลานัดแต่ว่าไม่ได้ลงจากรถก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลทไปหมดจนเริ่มมีคนโวยวายและที่มาโรงพักในครั้งนี้ก็เพื่อจะมาลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นพร้อมกับคุยกับทางผู้จัดงานซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องการเยียวยานะคะส่วนตัวเธอบอกเธอไม่ได้ติดใจอะไรแต่เชื่อว่าทุกคนจะได้รับการเยียวยาอย่างเท่าเทียมขณะที่ตัวของนางสาวสุชานันท์และนางสาวมนฤดีทางตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาค่ะเพราะว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งถ้าหากพบความผิดก็จะเรียกมาแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ สลับมาดูกีฬากันบ้างค่ะวันนี้มีบทสรุปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายนะคะรวมไปถึงกิจกรรมไทย Fits in Thai Fest วันสุดท้ายที่กรุงปารีสด้วยติดตามรายละเอียดในช่วงเปิดเกมส์เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโครงการ Thai Fist in Thai Face นะครับนำมวยไทยมาเผยแพร่ในงานเทศกาลไทยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสก็ปิดฉากลงแล้วนะครับและไปติดตามพร้อมกับบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านพ้นนัดสุดท้ายของฤดูกาลไปแล้วครับ
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลแมนยูเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าสองต่อศูนย์แมนยูจบอันดับสิบห้าครับส่วนวิลล่าจบอันดับหกพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขณะที่แมนซิตี้บุกชนะฟูแล่มสองต่อศูนย์แมนซิตี้จบอันดับสามส่วนเชลซีก็บุกชนะฟอเรสต์หนึ่งต่อศูนย์เชลซีจบที่สี่ครับขณะที่นิวคาสเซิลแพ้คาบ้านให้กับเอฟเวอร์ตันศูนย์ต่อหนึ่งแต่ยังจบอันดับห้าครับอันดับสุดท้ายที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าส่วนสเปอร์แชมป์ยูโรปาลีกหมาดๆครับแพ้คาบ้านให้กับไบรตันหนึ่งต่อสี่สเปอร์จบอันดับสิบเจ็ดขณะที่อาร์เซนอลรองแชมป์บุกชนะเซาท์แฮมป์ตันสองต่อหนึ่งส่วนลิเวอร์พูลทีมแชมป์เหลือสิบคนครับไล่ตีเสมอพาเลสเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งลิเวอร์พูลมีคะแนนมากกว่าอันดับสองอาร์เซนอลสิบคะแนนส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลในประเทศไทยไปร่วมงานวันหงส์แดงแห่งชาติที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้พร้อมด้วยยอนอาเนริเซ่ตำนานทีมหงส์แดงชุดแชมป์ยุโรปปี สองพันห้า โดยมีกิจกรรมรถแห่เริ่มจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปที่ถนนราชดำริถนนพหลโยธินอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและกลับมาสิ้นสุดขบวนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นการฉลองแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลและเป็นสมัยที่สองในรอบ ห้า ปีครับส่วนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกิจกรรม Thai Fist in Thai Fest ในงานเทศกาลไทยที่สวนบากาเตลกรุงปารีสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันที่สองวันสุดท้ายครับมีเทรนเนอร์เกย์คนจับเป้าชื่อดังมาจับเป้าให้กับนักเรียนมวยไทยชาวฝรั่งเศสออกอาวุธกันอย่างเต็มที่จะเตะจะต่อยแรงขนาดไหนเทรนเนอร์เกย์ไม่มีสะเทือนครับและยังสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับนักเรียนได้ด้วย
ก็ดูแบบจิตวิทยาด้วยหลายอย่างและดูความตั้งใจเขาด้วย แล้วก็เราก็ดูความเขาต้นทุนเขามายังไง เตะเป็นต่อยไหมเป็นไหม basic อะไรเงี้ย แล้วก็ตาดูเราก็รู้ละมันเป็นโครงการที่ดีมากเลยที่ว่ารัฐบาลผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้สนับสนุนมวยไทย คือเชิดชูแบบให้ให้คนทั่วโลกได้ได้ได้เห็นได้สัมผัสครับผมเขาก็รู้จักกันอยู่แล้ว ตอนนี้เราทางผู้ใหญ่ทางพามาพามาเผยแพร่ด้วยก็ยิ่งยิ่งดีใหญ่เลยครับผม
กิจกรรม Thai Fist in Thai Fest จัดโดยคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาร่วมด้วยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยเดินทางมาตรวจเยี่ยมยิมมวยไทยที่ฝรั่งเศสเป็นชาติที่ห้าต่อจากฮ่องกงบราซิลอังกฤษและสกอตแลนด์แล้วก็นำนักมวยเทรนเนอร์ชั้นนำมาเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยครับ
สำหรับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างมวยไทยโดยคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬานะครับก็จัดกิจกรรมที่กรุงปารีสผ่านพ้นไปแล้วนะครับยังมีอีกหลายประเทศให้ได้นำมวยไทยไปเผยแพร่กันต่อไปนะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับจากงาน Thai Fist in Thai Fest กับเปิดเกมกับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ
บุหรี่ไฟฟ้าซ่อนร้าย ทำลายสมองและปอด ขนมปังแผ่นเลอแปง หอม นุ่ม อร่อย ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ช่วงนี้พาดูความสำเร็จอีกขั้นของ SpaceX นะคะ ที่ล่าสุดปล่อยดาวเทียม Starlink อีก ยี่สิบสาม ดวงขึ้นสู่วงโคจร เพื่อที่จะขยายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั่วโลกค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของรัฐฟลอริดาสหรัฐบริเวณฐานปล่อยยานอวกาศสถานีกองทัพอวกาศเคปคานาเวอรัลซึ่งเป็นช่วงสุดสัปดาห์ของวันรำลึกทหารผ่านศึก บริษัท SpaceX ปล่อยจรวด Falcon ไนน์ส่งดาวเทียม Starlink จำนวน ยี่สิบสาม ดวง ขึ้นสู่วงโคจรในระดับต่ำนะคะ ในจำนวนนี้มี สิบสาม ดวงที่รองรับเทคโนโลยี Direct to Cell ที่ช่วยให้ผู้ใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณมือถือ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้โดยตรงผ่านดาวเทียม แล้วก็ขยายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุมทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องมีเสาสัญญาณค่ะ และนอกจากภารกิจนี้ Starlink นะคะ ก็เป้าหมายต่อไปของ SpaceX ก็คือการเตรียมทดสอบจรวด Starship ที่ทรงพลังมากที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็จะปล่อยจากฐานจรวด Star สถานี Starbase ในรัฐเท็กซัสนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ จรวด Starship เนี่ยเคยระเบิด สอง ครั้งระหว่างการทดสอบเมื่อต้นปีที่ผ่านมาทำให้เศษซากเนี่ยตกลงใกล้หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนแล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกแต่ถ้าหากการทดสอบครั้งนี้ประสบความสำเร็จ จรวด Starship ก็จะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมการบินอวกาศในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ส่วนเป้าหมายของ Starship ก็คือการนำมนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์ และในอนาคตอันใกล้ก็ตั้งเป้าจะเดินทางไปยังดาวอังคารด้วยค่ะทั้งนี้หน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือว่า เอฟ เอ เอ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการกำกับดูแลการปล่อยยานอวกาศ และรับรองความปลอดภัยของภารกิจอวกาศ ก็ได้อนุญาตให้ SpaceX ดำเนินการทดสอบภารกิจ Flight ไนน์ ของจรวด Starship แล้วนะคะ เพราะว่าบริษัทสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใบอนุญาตอื่นๆที่เข้มงวดได้ทั้งหมดรอบนี้ SpaceX ก็ตั้งเป้าว่าจะสามารถบินทดสอบเที่ยวใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ไม่น่าจะเกิดเหตุขัดข้องเหมือนกับสองครั้งที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ ส่วนคลิปไวรัลในโลกโซเชียลค่ะ คลิปนี้ถูกใจชาวเน็ตมากนะคะ หลายคนบอกสงสารก็สงสารนะ แต่ขอขำก่อน ก็คือเพื่อนสาวมารับหน้าที่เป็นหน่วยพิฆาตตุ๊กแก แต่ด้วยความที่เป็นมือใหม่สุดท้ายก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
ตัวแค่นี้โหกูกลัว
มึงอย่าสะบัดได้ไหมอะกูขอออกไปก่อนได้ปะ
อุ้ยแล้วตัวโตด้วยคุณผู้ชม
ไม่ได้
เนี่ยเพื่อนก็อุตส่าห์อาสาจะจับตุ๊กแกให้นะคะก็เอาถุงพลาสติกมาครอบผ้าเช็ดตัวคือกะจะจับหมับแล้วเอาไปปล่อย นี่ค่ะรวบรวมความกล้าแล้วก็หาจังหวัดอยู่พักหนึ่งนะคะ
อีเปียอย่า
หนึ่งสอง
อุ้ยอะไร ปรากฏคุณผู้ชมขอบคุณมากแต่ครุบไปโดนจ้าตุ๊กแกวิ่งหนีลงมาข้างล่างเพื่อนที่กลัวมากอยู่แล้วก็เลยกรี๊ดสนั่นลั่นห้องน้ำไปเลยแต่เสียงกรี๊ดนี่คือสิ้นหวังมากเลยนะคะมีคนถามด้วยค่ะว่าตุ๊กแกเป็นยังไงบ้างเจ้าของคลิปมาตอบด้วยนะบอกน้องยังอยู่ดีแต่เสียขวัญนิดหน่อยเพราะว่าโดนเหยียบหลังอ้าวสรุปเพื่อนที่กลัวเหยียบไปแล้วเรียบร้อยก็ไม่รู้ว่าควรจะสงสารใครดีนะคะก็น่าจะสงสารทั้งคนทั้งตุ๊กแกละค่ะงานนี้เอามาให้ดูเป็นภาพปิดท้ายนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของขันข่าวเช้าตรู่พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ